มารีวิว Honda DAX นะครับ จะให้ดูว่ามัน มีอะไรบ้างนะครับ ตัวรถเนี่ยมันจะมีที่พักเท้าด้านหลังนะครับ ก็สามารถซ้อนได้นะครับ ตรงนี้ขาเนี่ยก็จะมันจะไม่ชน มันจะไม่ร้อน เพราะว่าเขาทำตรงนี้ให้ กันร้อนมาอยู่แล้วนะครับ มันก็จะดูเปลือยๆเนาะนะครับ ฝั่งนี้ประกับก็จะเป็นสตาร์ทนะครับเบรก แล้วก็ทางซ้ายไม่มีคลัตช์นะครับ มันจะใช้งานคล้ายๆกับเวฟหรือว่าพวก CT 125อะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวเป็นแต่ไฟสูง ครับ หน้าจอนะครับ เปิดดูมีอะไรบ้าง ระยะทางรวมมีขีดน้ำมันบอกนะครับ แล้วก็trip A trip B นะครับ มีสอง trip trip A trip B แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ ABS ไฟสูง ไฟเลี้ยว ไฟ engine นะครับ เกียร์ว่าง ระบบเกียร์เป็นเกียร์วนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะว่าเสียงเป็นไงนะครับ เสียงนุ่มมากครับตอนนี้ นี้ไฟหน้านะครับ ทางนี้ก็จะเป็นของเรือนเครื่องยนต์ต่างๆ เรือนลิ้นเร่ง เรือนหัวฉีด แล้วก็มีแคทด้านใต้นะครับ ไม่มีกาดกัน นะครับ ด้านหน้าเป็น ABS ด้านหลังไม่ใช่ ABS นะครับ นี่สังเกต มี ABS ด้านหน้า โช้คก็เป็น upside down เนาะ ครับดูไฟท้ายนะครับตอนนี้ คล้ายๆกับมังกี้เลยครับ ส่วนโช้คอัพก็ไม่สามารถปรับระดับได้นะ เป็นระดับเดียว นะครับ เราจะมาดูตัวใต้เบาะเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ใต้เบาะก็ไม่มีที่เก็บของอะไรครับ ปั๊มเชื้อเพลิง แล้วก็ถังน้ำมัน แล้วก็แบตเตอรี่นะ ครับ คือตัวรถเนี่ยมันไม่สามารถเก็บอะไรได้นะ คู่มือก็จะไปเก็บตรงนี้แทน คือท่อไอเสียผมว่าค่อนข้างเสียงนุ่มนะ แล้วก็ตรงนี้ทำมาดีมากครับ เรื่องกันความร้อนอะไรอย่างเงี้ย เขาปิดมาค่อนข้างจะเนียนกว่า CT อีกนะครับ คือโอกาสที่เราจะไปโดนเนี่ยน้อยมาก แล้วก็หนามาก โอเคครับ ประมาณนี้ สวยงามนะครับ DAX เครื่องยนต์ 125 cc 4 จังหวะนะครับ จ่ายเชื้อเพลิงแบบหัวฉีด PGM-FI ของ Honda นะครับ